สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่ ห้า ราศีที่ในช่วงนี้ ดวงดีคู่รักอุปถัมภ์ อันดับแรกได้แก่ราศีพิจิก ลำดับที่สองได้แก่ราศีเมษ ในช่วงนี้ดวงดีคู่รักอุปถัมภ์ ลำดับที่สามได้แก่ราศีธนู ลำดับที่สี่ได้แก่ ราศีกัน และลำดับที่ห้าในคลิปนี้ได้แก่ ราศีกุม